เรามารักษาหน้ายาง แล้วก็มาสลายตัวที่เป็นเชื้อราจาก50-60 โล ขายรอบนึงก็ระยะเวลากรีดก็เท่ากัน 5-7 มีดเท่ากัน
ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น100 100 100ถึง120 130 โลครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อยวันนี้ ครับวันนี้ผมพามาดูสวนยางพี่น้อยครับพี่น้อยใช้ฮีโร่มากี่ปีครับเนี่ย
ที่ใช้มาตั้งแต่เริ่มเปิดกรีดนี่2-3 ปีละ
ตัวฮีโร่นะครับใช้อ๋อ
ฮีโร่ตัวเดียวเลยครับ
ใช้ต่อเนื่องเลย
ใช้ต่อเนื่องครับ
ทีแรกเลยพี่เอามาใช้ด้วยเหตุผลอะไรที่ว่า
ที่ว่าที่ใช้ครั้งแรกๆคือ เรามารักษาหน้ายาง แล้วก็มาสลาย ตัวที่เป็นเชื้อรา
อ๋อครับเส้นดำ
ครับ ครับเส้นดำเส้นดำเรารู้เรากรีดยางเราจะรู้ว่า
ครับ
มันจะเป็นเชื้อราเป็นเส้นดำที่หน้ายางของเราเราสังเกตง่ายๆ
อ๋อครับ
คือมันจะเป็นเส้นดำๆเวลาเราเลิกกรีดไอ้เส้นดำที่น้ำยางอ่ะจะมีสีดำๆ
ครับ
หยดอยู่ที่โป๊เราจะรู้เลยครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องศึกษาดูแล้วก็เลยไปซื้อไอ้ตัวนี้
ครับ
มาใช้ทา
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ทาครั้งแรก ถ้าเราผสม อะไรนะปูนแดง
ครับ
กับเชื้อรา มันก็ช่วยได้กระตุ้นอีกรอบอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ ครับหน้าก็เป็นอย่างนี้เนาะพี่เห็น
หน้าก็จะเนียนใช่หน้าก็จะเนียนแล้วแผลมันจะหุ้มไวครับผม
เรียบๆเลยเนาะ ครับ
แต่ถ้าอยากให้ด่วนเร็วที่สุด ให้ใช้เฉพาะฮีโร่ตัวเดียว
ครับ
ทาลิ่มยางเลยครับผม
ครับ
คือ
ทายังไงลอก
เวลาทาโลก
ยางออกครับผม
ครับผมเวลาเรากรีดเสร็จปุ๊บพอน้ำยางไอ้เส้นน้ำยางมันแห้ง
ครับ ครับ
เราก็ใช้ปลายไอ้แปรงนะครับ
ครับ
เอาสะกิดไอ้ตรงเส้นยางออกแล้วก็เอาใช้จุ่มน้ำยานี้ทา
ครับครับ ครับ
ครับผม แล้วมันจะคืออันนี้คือวิธีที่ช่วยเร็วที่สุด
อ๋อ ครับ
ไวที่สุดครับผมเห็นผลไวด้วยครับผม
อ๋อครับ
ครับ
หลังที่พี่ใช้ซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ครับผม
รายได้ของ ไอ้ที่เข้ามาครับ
ครับผม
ต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ ต่างกันมากเลย
ประมาณได้ไหมครับประมาณเท่าไหร่
ประมาณหมายถึงว่าจำนวนกิโลหรือว่า
กิโลก็ได้ครับหรือว่าเป็นยอดเงินก็ได้
เอากิโลก็ได้เนาะ ประมาณคือจากที่เรากรีดแรกๆเรายังไม่รู้จักตัวนี้เนาะ
อ๋อครับ
ยาง300 ต้น
ครับ
ได้อยู่ประมาณ 50-60 โล
300
แต่พอ รู้สึกว่ามันแบบ มันไปเจอตัวนี้แหละเจอฮีโร่เนี่ย
ครับ
เราลองมาใช้ดู รอบแรกอาจจะไม่เพิ่มนะครับ
ครับ
แต่รอบสองที่เราทาด่วนเนี่ยคือจะเห็นผลทันทีเลย
ไม่เพิ่ม อ๋อ
ครับผมคือมันจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
อ๋อเท่าตัวเลย
และใช่เท่าตัวเลย
ครับ
เพราะว่าเวลาเรากรีดไปเราจะรู้เลยว่า น้ำยางมันจะไหลตามมีดเลยครับ
อ๋อครับ
มันจะไหลเร็วตามมีดเรากรีดเลย แล้วก็หยดนานด้วย
ครับ
จาก50-60 โล ขายรอบนึงก็ระยะเวลากรีดก็เท่ากัน 5-7 มีดเท่ากัน
ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น100 100 100ถึง120 130 โลครับผม
อ๋อครับโอ้เท่าตัวครับ
ใช่เพิ่มมาเท่าตัว
ถามว่าซูเปอร์ฮีโร่นี่เป็นสารเร่งไหมพี่ เดี๋ยวเพื่อนๆเกษตรเดี๋ยวเขาก็บอกว่า เดี๋ยวก็เป็นยาเร่งหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่า
ครับ
เป็นยารักษาหน้ายาง
ครับ
ครับผม รักษาแผลรักษาเชื้อรา
ครับ
สลายลิ้มอุดตันใช่ไหม
ครับ
ครับผมนั่นแหละ เป็นตัวรักษาครับผมไม่ใช่น้ำยาเร่ง ตัวนี้เป็นตัวรักษาแผลหน้ายางได้ดีที่สุด
ครับ
ครับผม
แล้วมันบำรุงไหมครับพี่
บำรุงครับผม
ครับ
จากหน้ายางเราที่เคยแข็งแข็งเปลือกแข็งแข็ง
ครับ
มันจะช่วยให้เรากรีดง่ายหน้ายางเรานิ่มเราไม่ต้องใช้แรงในการกรีดเลย แค่แบบว่าหน้ายางมันนิ่มอะกรีดง่ายอ่ะไม่แข็งเปลือกไม่แข็ง
ครับผม ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
คือที่เรามาเปิดกรีดนี่คือเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเราจะไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลย
อืม ครับ
ครับผมคนอื่นเขาแนะนำมานะให้บอกว่าทำไมไม่ไปเอาฝาแดงมาใช้
อืม
ฝาเขียวมาใช้ไอเราก็ไม่
ครับ
ไปตามเขาเพราะว่าเราใช้ตัวนี้แล้วว่าของตัวนี้เราดีแล้ว
ครับ
ครับผมเราก็เลยไม่ตามเพื่อน
ขอบคุณพี่น้อยสำหรับ การสัมภาษณ์หรือว่ารีวิววันนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
Audio Jungle.